กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ หลังจากบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รับเลี้ยงหมาจรจัดที่มาร่วมวิ่งในกิจกรรมการกุศล วิ่งเพื่อบ้านหลังสุขสุดท้ายบริเวณลำตะคอง สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยสุนัขตัวนี้เดิมที ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าเตี้ยลำตะคอง เป็นหมาจรจัด ไม่มีเจ้าของ ใช้ชีวิตเร่ร่อนตามถนน แต่ภายหลังบิณฑ์เกิดความสงสารจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเป็นการถาวร พร้อมตั้งชื่อใหม่ว่า น้องเปลี่ยนนาย ปัจจุบันน้องเปลี่ยนนายกลายเป็นหมาขวัญใจโลกโซเชียล มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก มักปรากฏตัวเคียงข้างบิณฑ์ตามกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสร้างความสนใจให้ประชาชนที่พบเห็นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดน้องเปลี่ยนนายยังสร้างความฮือฮา เมื่อก่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา บิณฑ์ได้จัดกิจกรรมเล็กๆ ให้สุนัขเลือกเปิดกระดาษที่พับไว้ ซึ่งแต่ละใบระบุเลขตั้งแต่ 1 ถึง 10 ผลปรากฏว่าน้องเปลี่ยนนายใช้ขาเลือกได้เลข 1 และ 9 ต่อมาผลสลากออกเลขท้าย 2 ตัว 91 ตรงกับตัวเลขที่น้องเปลี่ยนนายเลือก ทำให้แฟนคลับหลายรายที่ติดตามอยู่ต่างถูกหวย และพากันเข้ามาขอบคุณผ่านโซเชียลอย่างล้นหลาม สำหรับปัจจุบันน้องเปลี่ยนนายยังคงอาศัยอยู่ในความดูแลของบิณฑ์ ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี และมักปรากฏตัวในสื่อออนไลน์อยู่เป็นระยะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มและกำลังใจให้กับหลายคนได้ไม่น้อยนะคะ